สี่ สาม สอง
ทำอะไรอ่ะ
หนึ่ง และขอเสียงปรบมือค่ะให้กับพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ มหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์กรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ สมุทรปราการค่ะ โดยในโอกาสนี้ค่ะ เราจะขอ กรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์กรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ในครั้งนี้นะคะ ขอ mini heart อีกหนึ่ง action ได้ไหมคะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ วันนี้มาจากใจ เราต้อง
เราได้ คัดเลือกสินค้าที่ดีมีคุณภาพอย่างไรมานำเสนอให้พี่น้องสมุทรปราการ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทางส่วนราชการของจังหวัดสมุทรปราการ นะครับรวมทั้ง โรบินสันสมุทรปราการนะครับในการที่ให้ความอนุเคราะห์เรื่องพื้นที่ขณะเดียวกันสินค้าของเพชรบูรณ์ที่มาจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก ตุลาคมนี้เป็นสินค้าที่ สินค้าเกษตรปลอดภัยแล้วก็สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับ จี ไอ ของเพชรบูรณ์ นะครับก็ ร่วมๆกว่า สี่สิบ บูธ สี่สิบ คูหา แล้วก็ล้วนเป็นสินค้าคุณภาพ ก็ฝาก เป็นอย่างยิ่งว่าทางผู้ประกอบการหรือว่าทาง ในส่วนของพี่น้องประชาชนผู้บริโภค จะได้ ให้ความสนใจแล้วก็ทดลองใช้ทดลองบริโภคสินค้าเกษตรปลอดภัยของจังหวัดเพชรบูรณ์ภายใต้ตรากรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ซึ่งคำนี้ต้องขอขอบคุณท่าน พาณิชย์จังหวัดสมุทรปราการรวมทั้งทางจังหวัดสมุทรปราการเป็นอย่างยิ่ง ช่วยอำนวยความสะดวกเป็นอย่างยิ่งเลยนะรวมทั้งโรบินสันสมุทรปราการครับ
ครับท่านพาณิชย์สมุทรปราการครับเชิญชวนพี่น้องในพื้นที่มาจับจ่ายใช้สอย
อ๋อครับ ก็เรียนเชิญนะครับ พี่น้องในพื้นที่นะครับ ก็เรียนเชิญมานะครับงานดีๆของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นงานสินค้าเกษตรปลอดภัยด้วย และแถมยังมีสินค้าดีๆสินค้าเด่นของเพชรบูรณ์มาหลากหลายเลยครับสี่สิบคูหาเลยก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้รับชมรับฟังนะครับ วันที่ สิบสองถึงสิบหก ตุลาคมนี้นะครับที่โรบินสันสมุทรปราการชั้นสามนะครับเราก็มา ทดลองนะครับนะทดลองใช้ทดลองซื้อนะครับสินค้าของจังหวัดมีสินค้าเด่น จังหวัดเพชรบูรณ์ดูครับผมเรียนเชิญนะครับผม
อืมในในช่วงที่จัดงานนี่มีกิจกรรมไหมคะแต่ละวันนะคะกิจกรรมบนเวทีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับก็มีกิจกรรมอย่างการแสดงของศิลปินนะครับก็ก็มีทุกวันแล้วก็ขณะเดียวกันมีกิจกรรมส่งเสริมการขายก็เรียกว่าจะเป็นลักษณะลดราคาหรือร่วมสนุกอะไรกันในแต่ละวันทุกวัน
ขอย้ำเวลาจัดงานนิดนึงค่ะวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้าง
สิบสองถึงสิบหก ตุลาคมนะครับก็เวลาเปิดห้างก็สิบโมงโดยประมาณนะครับสิบโมงถึงน่าจะประมาณสามทุ่มนะครับโดยโดยประมาณนะครับก็ ของเพชรบูรณ์ก็มากันจัดเต็มก็อยากจะให้ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวสมุทรปราการหรือว่า ใกล้เคียงมาช่วยเป็นกำลังใจให้กลุ่มเครือข่ายของเกษตรกรของเราด้วย
ครับสอบถามทางโรบินสันนิดนึงครับเรื่องการสนับสนุนพื้นที่เกษตรกรมาจากไหน
ไม่ไม่ได้มา
ครับก็ในนามของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการนะครับก็ปีนี้ก็ย่างเข้าสู่ปีที่สิบแล้วนะครับที่เราให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐนะครับในการสนับสนุนพื้นที่ในการจัดกิจกรรมเพื่อ ส่งเสริมธุรกิจชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นโอท็อปหรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์การเกษตรต่างๆนะครับจากทุกๆจังหวัดเราก็มีสนับสนุนทุกปีนะครับแล้วก็ปีนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ทาง พาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเลือกโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการเป็นที่เผยแพร่นะครับ สินค้าการเกษตรของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับก็ต้องขอบคุณ ท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ
นอกจากนอกจากสนับสนุนพื้นที่แล้วเรามีการช่วยประชาสัมพันธ์หรือโปรโมทงานยังไงบ้าง
เรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ เราเรามีสื่อภายในแล้วก็สื่อภายนอกสื่อภายนอกก็ก็จะมีทั้งสื่อทางออนไลน์ Facebook หรือว่าทางประชาสัมพันธ์จังหวัดก็ช่วยประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือว่าเป็นเพจท้องถิ่นนะครับหลายๆเพจในจังหวัดสมุทรปราการที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์กิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ